หายนะของจักรพรรดิ แปดสิบ วันผู้ขายชาติ บทเรียนจากหยวนซื่อข่าย การต่อสู้แย่งชิงอำนาจช่วงปลายราชวงศ์ชิงนั้น ไม่ใช่แค่จุดสิ้นสุดของระบอบ สมบูรณาญาสิทธิราชย์แต่กลายเป็นจุดกำเนิดของสาธารณรัฐจีนเท่านั้น แต่ยังเป็นช่วงเวลาที่น่าอับอายในประวัติศาสตร์ชาติจีน เมื่อนายพลหยวนซื่อข่าย ผู้นำที่ก้าวขึ้นมาด้วยเล่ห์เหลี่ยมทางการเมือง ตัดสินใจขายผลประโยชน์ของแผ่นดิน เพื่อแลกกับความทะเยอทะยานของตนเอง จากวีรบุรุษผู้พลิกเกม สู่ประธานาธิบดีคนแรกแห่งสาธารณรัฐ ในยุคที่ราชวงศ์ชิงนั้นอ่อนแอถึงขีดสุด และเกิดกระแสการปฏิวัติไปทั่วแผ่นดินจีน หยวนซื่อข่าย ซึ่งเป็นผู้บัญชาการกองทัพเป่ยหยาง อันทันสมัยและเกรียงไกรทางภาคเหนือ ได้เข้าร่วมวงแย่งชิงอำนาจ แม้ก่อนหน้านั้น เขาผู้นี้จะเป็นคนสำคัญที่ช่วยเหลือพระนางซูสีไทเฮาในการปราบปรามการปฏิรูปของจักรพรรดิหนุ่มกวางซู และมีบทบาทในการรักษาเสถียรภาพของระบอบศักดินาต้าชิงอยู่หลายปีก็ตาม แต่เมื่อกระแสแห่งการเปลี่ยนแปลงในจีนนั้นเริ่มชัดเจนว่า ราชวงศ์แมนจูนั้นไม่สามารถดำรงอยู่ได้อีกต่อไป หยวนซื่อข่ายผู้เจนจัดทางการเมือง จึงเลือกหันมาเจรจากับดอกเตอร์ซุนยัตเซน ผู้นำคณะปฏิวัติ โดยทั้งสองฝ่ายนั้นได้บรรลุข้อตกลงสำคัญก็คือ หากหยวนซื่อข่ายสามารถโค่นล้มราชวงศ์ชิงได้ ด็อกเตอร์ซุนยัตเซนก็จะสนับสนุนให้เขานั้นขึ้นเป็นประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐจีน หยวนซื่อข่ายนั้นตอบรับข้อเสนอทันที เขาใช้ขุมกำลังทางทหารในมือเข้ากดดันพระพันปีหลงยี่ ผู้สำเร็จราชการแทนองค์จักรพรรดิน้อยปูยี จนนำไปสู่การสละราชสมบัติในวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง ถือเป็นการปิดฉากราชวงศ์ชิงอย่างเป็นทางการ และด้วยความดีความชอบในครั้งนี้ หยวนซื่อข่ายก็ได้ก้าวขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีคนแรกของสาธารณรัฐจีนตามคำสัญญาที่ด็อกเตอร์ซุนยัตเซนนั้นให้ไว้ ส่งผลให้นายพลหยวนซื่อข่ายได้ขึ้นเป็นประธานาธิบดีสมใจตนปรารถนา หากทว่าความทะเยอทะยานไม่สิ้นสุดของท่านนายพลหยวนนั้น จะนำไปสู่การขายชาติ อันเป็นเหตุการณ์อัปยศในหน้าประวัติศาสตร์ชาติจีน เมื่อได้อำนาจมาอยู่ในมือแล้ว หยวนซื่อข่ายกลับไม่พอใจ ด้วยข้อจำกัดของรัฐธรรมนูญ ที่รัฐสภาของดรซุนยัตเซนนั้น ได้ประกาศใช้ ก่อนที่ดรซุนยัตเซนจะก้าวลงจากตำแหน่งประธานาธิบดีเฉพาะกาลของสาธารณรัฐจีน เรื่องนี้สร้างความขุ่นเคืองใจให้กับประธานาธิบดีหยวนซื่อข่ายเป็นอย่างมาก ที่ไม่สามารถใช้อำนาจได้เต็มที่ จนกระทั่งในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม เขาได้ใช้กำลังทหารกวาดล้างพรรคการเมืองฝ่ายประชาธิปไตย ซึ่งเป็นฝ่ายตรงข้าม และประกาศยุบรัฐสภา ปิดสื่อสิ่งพิมพ์ และควบรวมอำนาจทั้งหมดมาไว้ในมือของตนเอง การกระทำเหล่านี้สร้างความไม่พอใจอย่างรุนแรงให้กับประชาชนขุนศึกนักการเมือง และนักศึกษา จนเกิดกลุ่มอำนาจอิสระหลายแห่งทั่วแผ่นดิน ในการต่อต้านการกระทำของหยวนซื่อข่าย แต่สิ่งที่เลวร้ายที่สุดนั้นกำลังจะเริ่มต้นขึ้น ไม่มีใครคาดคิดว่า ผู้นำสูงสุดของสาธารณรัฐจีนจะกล้ากระทำในสิ่งที่น่าอัปยศที่สุดในประวัติศาสตร์ชาติ นั่นคือการยกผลประโยชน์ของชาติให้กับศัตรู หยวนซื่อข่ายได้ทำข้อตกลงลับกับญี่ปุ่น ในสิ่งที่เรียกว่า ข้อเรียกร้อง ยี่สิบเอ็ด ประการ ข้อตกลงเหล่านี้นั้น แสดงให้เห็นถึงการที่จีนนั้น ต้องเป็นฝ่ายเสียเปรียบอย่างร้ายแรงในทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็น การที่เขตแดนแมนจูเรียและซานตงนั้น ต้องกลายเป็นเขตอิทธิพลปกครองของญี่ปุ่น นอกจากนั้น ญี่ปุ่นยังได้สิทธิการทำเหมือง การลงทุน และการจัดตั้งกิจการในจีนทั้งหมด และยังมีเรื่องราวที่ญี่ปุ่นนั้น สามารถควบคุมกิจการรถไฟ และพื้นที่ทางยุทธศาสตร์สำคัญที่มีทรัพยากรของจีนนั้น นอกจากนี้ ที่ปรึกษาชาวญี่ปุ่นจะต้องเข้าไปทำงานในกระทรวงต่างๆของจีน ฮะ ข้อเสนอเหล่านี้มันช่างบ้าคลั่งเกินกว่าที่ผู้นำคนใดจะยอมรับได้ แต่นายพลหยวน เอ้ย ประธานาธิบดีหยวนซื่อข่ายนั้น กลับรับรองข้อเรียกร้องทั้ง ยี่สิบเอ็ด ประการของญี่ปุ่นเป็นอย่างดี ก็ด้วยความยินดีแหละนะ เพราะเหตุผลเดียวที่เขายอมทำเช่นนั้น เพื่อให้ญี่ปุ่นนั้นสนับสนุนเขาขึ้นเป็น จักรพรรดิหงเซียน ที่เขาปรารถนา และเหตุผลนี้เองจะนำไปสู่จุดจบของจักรพรรดิ แปดสิบ วันผู้ขายชาติ หยวนซื่อข่าย ในวันที่หนึ่งมกราคม ปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบหก จักรพรรดิหงเซียนได้ถือกำเนิดอย่างเป็นทางการ แต่กลับไร้เสียงยินดีทั่วแผ่นดิน มีแต่เสียงก่นด่าสาปแช่ง เกิดแรงเสียดทานจากประชาชนจีน ทั่วทุกหนทุกแห่งก็ได้ปะทุขึ้นมา โดยเฉพาะเหตุการณ์ข้อตกลงลับ ยี่สิบเอ็ด ข้อกับญี่ปุ่น การที่หยวนซื่อข่ายนั้นยอมรับข้อเรียกร้องเหล่านี้ หมายความว่าจีนจะต้องสูญเสียทั้งเขตอำนาจและทรัพยากร ประชาชนจีนภายใต้การปกครองของเขตอิทธิพลของญี่ปุ่นนั้น จะต้องกลายเป็นพลเมืองชั้นสอง ถูกกีดกันการเข้าถึงทรัพยากรบนแผ่นดินของตนเอง และศักดิ์ศรีของคนจีนนั้น จะต้องถูกเหยียดหยามข่มเหง ความอัปยศเช่นนี้ ไม่มีใครยอมรับได้ แต่ผู้นำสูงสุดของประเทศนั้นกลับเลือกรับรองข้อเสนอเหล่านี้ ท้ายที่สุด หยวนซื่อข่าย ผู้ยอมทิ้งเกียรติของตนเอง และขายผลประโยชน์ของชาติให้กับศัตรู ต้องเผชิญหน้ากับการต่อต้านจากทุกฝ่าย แม้แต่ขุนศึกในรัฐบาลของเขาอย่างไช่เอ้อ นายทหารหนุ่มนักปฏิวัติ ผู้บัญชาการกองพลน้อยที่ สี่สิบเจ็ด แห่งยูนนาน ก็ประกาศต่อต้านรัฐบาลการของจักรพรรดิหงเซียนหยวนซื่อข่าย เมื่อคนจีนทั้งแผ่นดินนั้นลุกฮือขึ้นต่อต้าน อำนาจที่เคยมั่นคงของหยวนซื่อข่าย ก็ถึงคราวอวสาน แม้ตัวนายพลหยวนซื่อข่ายนั้นจะตายสิ้นสุดลงไป แต่ชื่อเสียงของเขาจะถูกจารึกชื่อไว้ในประวัติศาสตร์จีนอย่างไม่มีวันลืมเลือน ในฐานะผู้นำที่ขายประเทศเพื่อผลประโยชน์ส่วนตน ช่างน่าเศร้าใจยิ่งนัก ในห้วงเวลาประวัติศาสตร์แห่งชาติจีนสมัยใหม่